Little Brain พอดแคสต์คูล ๆ แบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกคนได้รู้
มาเชิญรับฟังสัมผัสชีวิตแบ่งปันประสบการณ์ มาฟังพอดแคสต์กันเถอะได้ความรู้ที่สนุกเป็นหัวเราเรื่องราวใหม่ๆทุกวันมาร่วมกันเรียนรู้ไป
เรื่องราวตอนพิเศษเรื่องนี้ เราขอตั้งชื่อว่า จากความล้มเหลวสู่ความสำเร็จ ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะ ว่าทำไมเราถึงตั้งชื่อตอนนี้ว่าแบบนี้ งั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ ทุกคนต่างเคยล้มเหลวมาแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีใครที่ไม่เคยล้มเหลวในชีวิตเลย แล้วความล้มเหลวมันคืออะไรล่ะ ทำไมเราถึงกลัวมันขนาดนั้น หลายคนมักจะมองความล้มเหลวว่าเป็นการจบสิ้น เป็นทางตันของชีวิต แต่ในความเป็นจริง ความล้มเหลวอาจจะเป็นเพียงแค่บทเรียน ที่ทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้น และพัฒนาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ทุกคนคงเคยเจอช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับหัวใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนที่ไม่ได้อย่างที่หวัง การถูกปฏิเสธ หรือแม้กระทั่งการผิดหวังจากความรัก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ วิธีที่เราจะรับมือกับมันต่างหาก วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความล้มเหลว และวิธีการเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังบวกในการก้าวไปสู่ความสำเร็จ และเรื่องนี้จะทำให้คุณมองเห็นว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิต แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่ในแบบที่ดีกว่าเดิม ในชีวิตของทุกคนล้วนต้องผ่านจุดที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะล้มในหลายๆเรื่อง แต่สิ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จต่างจากคนอื่นคือ การที่พวกเขาไม่ยอมแพ้ พวกเขาใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นบทเรียน ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว หรือกำลังเผชิญกับปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก เราอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องยอมแพ้ แต่ใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเองและชีวิตของคุณ ลุกขึ้นมาและเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณจะไม่มีวันรู้เลยว่าความสำเร็จนั้นอยู่ใกล้แค่ไหนถ้าคุณไม่ลุกขึ้นสู้ ตัวเราเองก็เคยผิดหวังมานับครั้งไม่ถ้วน เราเองก็เคยผิดหวังและล้มเหลวในหลายๆเรื่อง แต่เราก็ไม่เคยท้อและพร้อมที่จะลุกขึ้นใหม่อยู่เสมอ สุดท้ายนี้เราอยากฝากไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวแค่ไหน หากเรามองมันเป็นบทเรียนและใช้มันเป็นแรงผลักดัน เราก็สามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เช่นกัน อย่ากลัวที่จะล้ม เพราะบางครั้งความล้มเหลวอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหยุดเดิน มันเป็นแค่โอกาสในการเรียนรู้และเติบโต มันจะสอนให้เรารู้ว่า เราอาจจะต้องปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงวิธีการทำสิ่งต่างๆ และเมื่อเราล้มเหลว เราจะได้เรียนรู้ว่าความพยายามที่แท้จริงคืออะไร หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนความล้มเหลว ให้เป็นความสำเร็จคือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไร และกำหนดขั้นตอนที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนั้นได้อย่างไร การเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความล้มเหลว เราต้องเริ่มมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ แทนที่จะมองเป็นอุปสรรค ยอมรับความผิดพลาด และคิดว่ามันคือบทเรียนที่เราต้องการเรียนรู้เพื่อเติบโต การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายจะช่วยให้เรามีเส้นทางที่ชัดเจนในการเดินไปสู่ความสำเร็จ การเรียนรู้จากการล้มเหลว อย่ากลัวที่จะกลับไปวิเคราะห์ความล้มเหลวของเรา เช่น คิดว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงเกิดขึ้น และเราจะทำอย่างไรในครั้งต่อไป อย่ากลัวที่จะลองใหม่ การพยายามอีกครั้งหลังจากล้มเหลว เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะบางครั้งความสำเร็จอาจจะอยู่แค่ก้าวเดียวจากความล้มเหลว มันอาจเริ่มจากการแบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายเล็ก ที่ทำได้ง่าย เพื่อให้คุณรู้สึกถึงความสำเร็จเมื่อบรรลุแต่ละขั้น ลองคิดถึงตัวเองในอดีตว่า มีความล้มเหลวอะไรบ้างที่คุณได้เผชิญ คุณสามารถแบ่งปันมันกับคนรอบข้างได้หรือไม่ การพูดคุยเรื่องความล้มเหลว สามารถช่วยให้คุณเห็นว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และบางครั้งคนอื่นก็มีประสบการณ์ที่คล้ายกัน นอกจากนี้ สิ่งที่สำคัญคือการไม่กลัวที่จะลองใหม่ แม้ว่าเราจะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งที่สำคัญคือการมุ่งมั่นที่จะทำต่อไป การมีความคิดบวกในทุกสถานการณ์ก็สำคัญเช่นกัน เมื่อเราล้มเหลว มันง่ายที่จะรู้สึกผิดหวัง แต่การมองหาสิ่งดีๆ จากความล้มเหลว จะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความรู้สึกนั้น ลองถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวนี้ หรือมีโอกาสไหนที่ฉันสามารถ ใช้จากเหตุการณ์นี้เพื่อก้าวไปข้างหน้าได้ สุดท้ายนี้ การติดต่อสื่อสารกับคนที่มีประสบการณ์ หรือมีความสำเร็จในด้านที่เราสนใจ จะสามารถช่วยให้เราได้แนวคิดใหม่ๆ การเรียนรู้จากคนอื่น จะสามารถทำให้เราเห็นมุมมองใหม่ และช่วยให้เราพัฒนาตนเองได้ดีขึ้น ขอให้ทุกคนจำไว้ว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ความสำเร็จเท่านั้นเอง เราได้เรียนรู้อะไรจากมัน เติบโตจากมัน และสุดท้ายเราจะพบกับความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Life Story Podcast พอดแคสต์ตอนพิเศษนี้ เราหวังว่าจะช่วยให้ใครหลายๆคนที่กำลังเผชิญกับความล้มเหลวอยู่ กลับมาสู้ได้อีกครั้ง เราหวังว่าคุณจะสนุกและมีความสุขในการฟังพอดแคสต์ของเรา และได้แรงบันดาลใจในการก้าวเดินต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองและไม่กลัวที่จะล้มเหลว เพราะมันอาจจะนำไปสู่ความสำเร็จที่คุณปรารถนาในอนาคต Life Story Podcast ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟัง สำหรับวันนี้ Life Story Podcast ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ